มาดูกันครับว่า งวดวันที่เจ็ดวันพฤหัสที่เจ็ดนี้ หวยลาวมันจะมีตัวไหนบ้างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็เอาหวยงวดที่แล้วมาหาค่ากันนะครับผม งวดที่แล้วมันออก ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สี่นะครับผม คืองวดที่แล้วมันก็เข้า ทั้งห้าตัว และก็ลาวสี่ตัวนะครับ แต่ว่าชุดบนมันจะหลุดมันเข้าแต่ชุดล่าง ชุดล่างเข้าทั้งห้าเจ็ดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับผมมาดูกันว่างวดนี้มันจะเป็นยังไงนะครับผมมา เดี๋ยวแอดมาครับเรามาคำนวณกันเลยนะครับผม ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สี่ หนึ่ง สอง ห้า สอง เจ็ด เก้า เก้า สาม ได้แล้วครับผม สำหรับค่าที่เราจะมาหา เรานะครับว่าบนมันจะเป็นตัวไหนล่างมันจะเป็นตัวไหนนะครับผม เรามาหาค่าของบนก่อนแล้วกันเนาะ ว่ามันจะมีตัวไหนมั่งนะครับผม
Still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. Fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now.
โอเคได้แล้วครับ เรามาดูกันที่ชุดบนก่อนแล้วกันครับ สำหรับชุดบนลาว นะครับผม มี หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้านะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผลออกมันก็จะมามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดจะมีสิบตัวนะครับผม ก็จะมี หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่งนะครับแล้วก็ห้าหนึ่ง แล้วก็จะเป็น หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สาม เจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ด อ่ะโอเคครับเดี๋ยวแอดตัดให้แล้วกันเนาะ ว่ามัน ความน่าจะเป็นมันเป็นตัวไหนนะครับผม แอดฟันให้เลยแล้วกันนะครับสำหรับบน สองหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดนะครับผม บน เน้น สองหนึ่ง สองเจ็ด นะครับผม อ่ะนี่คือบนนะครับชุดบน ชุดบนนะครับ เน้นสองหนึ่งและสองเจ็ดแต่ว่าชุดเต็มมันมีอยู่สิบคู่นะครับตัวนี้มันไปกลับได้นะครับ ไปกลับได้ เป็นแนวทางสำหรับแนวทางนะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเล่นหวยลาวนะครับ มาทีนี้นะครับจดทันไหมครับ หนึ่งหนึ่ง สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งนะครับ แล้วก็หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สามเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ดนะครับเน้นสองหนึ่งกับสองเจ็ดนะครับ ทีนี้เรามาดู หวยลาลาวล่างนะครับล่าง ล่างมันจะมีตัวไหนนะครับผมนะ ล่างมันจะมี ศูนย์กับหก หนึ่ง สอง สามนะครับผม ผลออกมันก็จะได้มาเป็น ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หก หนึ่ง หก สอง หก สาม นะครับผม สำหรับเน้นนะครับ เด่นอยู่ที่ สามคู่นี้ครับ ไปกลับได้นะครับไปกลับได้ เล่นได้ทั้งลาวห้าตัวและก็ลาวสี่ตัวนะครับ บนเน้นนะล่างเน้นนะครับโทษที ล่างเน้น หกหนึ่ง หกสอง หกสาม นะครับผม จดทันไหมครับ นะครับผมอันนี้เป็นชุดล่างนะครับ อันนี้ล่างเต็ม หกคู่ เน้นหกหนึ่ง หกสอง หกสามสำหรับ เลขล่างนะครับ